ตัวเองขอเสียงตัวเองด้วยนะคะ
สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวนะครับ
นะคะพี่
พบกับช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family นะครับวันนี้จะพาพี่น้องไปปล่อยว่าวจุฬานะครับติดไฟกระพริบแบบนี้แหละนะครับ นะ แต่ก่อนจะไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งนะครับกดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family นะครับเพื่อที่จะได้นำเสนอคลิปดีๆนะครับคลิปใหม่ๆ ให้เพื่อนๆได้รับชมต่อไปนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปปล่อยกันเลยไป สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวนะครับหลังจากที่ได้ไปปล่อยว่าวมาแล้วนะครับ นู่นครับ นู่นครับ ติดไฟอย่างสวยงามครับนู่นนู่น นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายด้านล่างบ้านก็จะขึ้นไปถ่ายบนบ้านครับ ลมกำลังแรงครับช่วงนี้ เนาะ นู่นแหละครับว่าว ปลายมือผมตรงปลายมือผมเลยครับ นะครับว่าวปลายมือครับ นะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดู นะครับ ขอถอดกล้องออกจากขาตั้งก่อนครับ ดูว่าวนะครับ เดี๋ยว มันไม่ชัดครับ มันคาสายไฟแล้วมั้งครับเนี่ยมันไม่ชัดนะครับมันโดนสายไฟครับ โน่นนะครับ ขึ้นไปแล้วครับ ไม่ชัดครับ เจอแต่ไฟแสงใหญ่ๆนะครับ เป็นไฟกระพริบกระพริบนี่เลยครับไฟว่าวครับ มันโดนสายไฟครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปถ่ายบนบ้านให้ดูนะครับ แล้วก็มาลุ้นกันว่ามันจะเป็นยังไงครับ ครับ ขณะนี้ก็ขึ้นมาถึงบนบ้านแล้วนะครับ
อะไร
แล้วเราก็จะมาดูว่าว นะครับจากบนบ้านนะครับ มันบังชานบ้านครับชานหลังคาอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าวนะมาไปดูกัน นะครับ นู่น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 นั่นครับ เห็นแต่แสงวิบวับวิบวับอยู่นะครับ จะซูมก่อนครับ วันนี้กล้องจับไม่ค่อยได้ครับ มันเห็นเป็นแสง ฟึบฟึบฟึบเฉยๆครับ มันเห็นเป็นแสงอย่างนี้ครับ มันไม่เห็นเป็นตัวว่าวไม่เห็นเป็นรูปว่าวเลยครับ แต่นั่นแหละคือว่าวที่เราปล่อยไป ติดไฟรอบตัวเลยนะครับ รู้สึกว่าลมจะแรงครับวันนี้ เดี๋ยวจะไปวัดลมดูว่ามันเท่าไหร่นะครับ ว่าวของเราครับ ลมแรงครับ ก็คอยเป็นกำลังใจนะครับ ให้ช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดชมคลิปดีๆ คลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ พรุ่งนี้เช้าเราจะมาลุ้นว่าว่าวเราจะสอดแจ้งไหม เพราะว่าลมตอนเช้ามันจะไม่ค่อยแรงครับ และอย่างหนึ่ง ว่าเราก็แบกไฟขึ้นไป2หลอด ไฟท้ายจักรยาน2หลอด และก็ไฟเส้นไฟสายเนี่ย มันใช้ถ่าน 2A 3 ก้อนครับ มันจะหนักเกือบ2ขีดนะครับ 3 ก้อนก็ประมาณ100กว่ากรัมนะครับ บวกกับไฟท้ายจักรยาน ผมว่าเฉพาะไฟนี่น่าจะประมาณ2ขีดกว่าๆนะครับ ประมาณ2ขีดกว่าๆไม่รวมตัวว่าวตัวว่าวก็ประมาณสัก4ขีด รวมสนูแล้วประมาณ4ขีดไหมว่าวตัวนี้เกือบกิโลครับ <laughs> มันหนัก ถ้าลมเบาๆเนี่ยมันจะร่วงแน่นอนครับผมว่านะครับ อันนี้นี่มันลมยังแรงครับ ช่วงนี้ลมแรงอยู่ นี่เห็นรูปว่าวแล้วครับ เริ่มจับได้แล้วครับ นี่ครับ จับได้แล้ว จับได้แล้ว นี่สวยไหมครับ สวยไหมครับ นี่เลยครับว่าวของเรา นี่นะครับ ตอนนี้ก็นิ่งดีนะครับว่าวจุฬาครับ ไฟไม่ครบรอบวงครับ ช่วงท้ายช่วงหางมันไม่ได้ เพราะสายมันยาวแค่5เมตรนะครับ สายที่จะครบรอบตัวว่าวเมตร50ว่าวจุฬานี่น่าจะประมาณ10เมตรนะครับ หรืออย่างต่ำก็สัก8เมตรนะครับ อันนี้มัน5เมตรนะครับ มัน5เมตรมันเลยไม่ครบรอบ ผมก็เลยได้ครึ่งหนึ่งนะครับ ช่วงเอวลงมาหาหางไม่ได้นะครับ สวยงามครับนี่ ไฟตัวนี้ซื้อมาไม่แพงครับ45 บาท แล้วก็มาซื้อถ่านใส่อีกก็ ประมาณสัก100ลงทุนสักประมาณ100 บาทนะครับไฟชุดนี้ แต่ว่าไฟท้ายจักรยานแพงอยู่นะครับ ตัวละเกือบ300มา2ตัวก็ น่าจะประมาณ500นะครับไฟท้ายจักรยาน สวยงามเลยครับเนี่ย กล้องเพิ่งจับได้ครับเพิ่งจับภาพเบาได้ สวยงามต้องรอลุ้นนะครับเพื่อนๆว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยนะครับ ว่าเราจะสอดแจ้งไหมนะครับ นะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าลมช่วงเช้ามันไม่ค่อยแรงนะครับ มันไม่เหมือนลมช่วงประมาณ 4-5 ทุ่ม ลม 4-5 ทุ่มมันแรงนะครับแต่ว่าช่วงประมาณสัก เกือบ6 โมงเช้าน่ะตี 4 ตี 5 6 โมงเช้านี่นะครับลมมันจะเบานะครับ ลมจะเบา ทำให้ว่าวที่หนักๆมันจะตกได้นะครับอันนี้ก็ว่าวนี้ก็หนักแล้วก็ปล่อยเชือกไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเกรงว่าถ้าปล่อยเชือกยาวแล้วมันจะข้ามทางไปนะครับข้ามทางไปตกแล้วจะทำให้ ได้รับอันตรายกับบุคคลผู้สัญจรไปมาในระหว่างทางผมก็เลยเอาสั้นๆไม่ให้ถึงทางครับ กะว่ามันไม่ข้ามทางครับมันตกอยู่ในทุ่งนานะครับ ถ้ามันตก นะครับ ก็มาลองลุ้นดูว่าพรุ่งนี้เช้ามันจะสอดแจ้งไหมนะครับ นะ ที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family นะครับ ให้นำเสนอคลิปดีๆคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องสักหน่อยนะครับตั้งกล้องก่อนครับ เห็นว่าวไหมครับพี่น้องนี่ผมตั้งกล้องแล้วว่าวอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหมนี่อยู่ปลายมือผมนี่เห็นไหม นั่นแหละครับ นั่งอยู่บนบ้านครับนี่ นะครับเดี๋ยวจะซูมเข้าไปดูมันจะเจอไหม ซูมก่อนครับ มันกระพริบกระพริบ ไม่เห็นครับหน้าผมครับอันนี้ นะครับ ว่าวร่วงเลยครับทีนี้ ว่าวร่วงครับว่าวหนักร่วงเลยครับ โอ้ไม่ร่วงครับขึ้นไปได้ไหมครับ <laughs> โน่นครับว่าว อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้ช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family นะครับ เพื่อที่จะให้นำเสนอคลิปดีๆนะครับ คลิปใหม่ๆต่อไปครับ เมื่อกี้ผมคิดว่าจะร่วงผมต้องไปเก็บว่าวนะครับเมื่อกี้ ลมก็หมดแล้วนะครับ ลมไม่ค่อยแรงแล้ว มันลงมาเมื่อกี้ลงมาจนในระดับประมาณสูงจากพื้นประมาณสักประมาณ10 เมตรนะครับเมื่อกี้ไม่เกิน10 เมตร แล้วมันก็ขึ้นไปใหม่ครับผมคิดว่าจะร่วง สงสัยเจอลมแรงแล้วมันลง ว่ามันอาจจะเอียงนิดหนึ่งนะครับ เอียงฝั่งขวานิดหนึ่งนะครับ แล้วมันก็หนักด้วยหนักถ่านไฟฉาย3ก้อนนะครับ 2A 3ก้อนนี่ก็หนักเลยนะครับ เกือบ2ขีด ไฟท้ายจักรยานอีก2อันนะครับ เอาเป็นว่าก็ลาเพื่อนๆกันเลยนะครับ พรุ่งนี้เช้ามารอลุ้นกันดูว่าถ้ามันสอดแจ้งผมจะไปเก็บว่าวมาให้ดูนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ